สวัสดีครับ หลังจากที่คราวก่อนเนี่ยเรามีทิ้งทวนกันได้ดูกันแบบรู้ในที่นะตามติดชีวิตพี่อาร์ตที่ผมมาดูรถที่เราซ่อมเอาไว้ที่อู่ประชิดแล้วเราคุยกันว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าเรื่องตัว Alphard นะครับ gen แรก ว่าถ้าเกิดเราซ่อมบำรุงแล้วเนี่ยรถปีแก่ๆมาเยอะๆ มันต้องซ่อมบำรุงอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ มาหาประชิดกับพี่กุ้งเหมือนเคยครับประชิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
พี่กุ้งสวัสดี
ครับ
ครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาอันดับแรกก่อนเลยตัว Alphard หรือบางคนเรียกว่า Alphard นะครับแล้วแต่คนจะเรียกเราเรียกแบบบ้านๆ Alphard นะฮะ gen หนึ่งเนี่ยอายุค่อนข้างเยอะส่วนมากเนี่ยที่ป๋าเจอเนี่ยไม่ส่วนมากอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม อืม400,000
400,000ใช่ไหม 400,000 200,000กว่านี่ยังพอเห็นไหมหรือว่าน้อยละ
400,000 มันก็มีแต่ไม่รู้ว่าไม่แท้ไม่จริง
โอ้โหเปิดคลิปมาก็เอาแล้วเอาแล้ว
ป๋า ป๋า ป๋าเปิดปมอีกแล้วเปิดแต่หัวเลย
เปิดมาก็เอาเลย เราเข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับคนที่เปิดมาดูแล้วอยากจะรู้ว่าค่าซ่อมราคาเท่าไหร่ผมบอกงี้ดีกว่าจะมีให้เลือก2 option option แรกก็คือ เราจะซ่อม หรือเราจะวางเครื่องใหม่
อืม
เอามุมของป๋ากับพี่กุ้งก่อนป๋าก่อนวางหรือว่า เปลี่ยนเครื่องใหม่
ถ้า Alphard 10เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบที่ใช้อะนะเป็นแบบไฮบริดกับแบบธรรมดาส่วนมากที่เห็นกันตอนเนี้ยแบบ Alphard 10ไฮบริดเนี่ยเครื่องยนต์ 2.4 มักจะมีปัญหาเรื่องไฮบริด นะเรื่องไฮบริดก่อนจะเจอปัญหาแบบ เจอปัญหานี้ไปเสร็จไปเจออีกปัญหาหนึ่งไปเจออีกปัญหาหนึ่งมันไม่จบ
ลวน มันลามไป
แล้วก็จะมีลูกค้าหรือสมาชิกเนี่ยถามมากันเยอะว่าจะเปลี่ยนจากไฮบริดมาเป็นธรรมดาเนี่ย
คือยกระบบทิ้งเลยดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันล้วนเลยเพื่อความปลอดภัย
ยกระบบทิ้ง ใช่ครับ ใช่ใช่จะมีแบบนี้แล้ว
ถ้ามุมนั้นป๋าเชียร์ว่ายกทิ้งเลยดีกว่า
ยกระบบทิ้งเลยดีกว่ามา3.0เขาไปเลยดีกว่า
อ๋อเป็นเครื่อง 3,000 เลย
เครื่อง3,000เลยถ้าได้ตัวแบบสุดท้ายเลยเครื่อง3,000 5เกียร์มันจะมี4เกียร์ไอ้4 speed กับ5 speed
ครับ
อ่า
ได้ตัว5 speed หรือ5เกียร์เนี่ยจบกว่า
ดี จบกว่า
ถ้าเกิดรถที่ไม่ใช่ไฮบริด
ครับ
วิ่งออกมาเนี่ยอายุประมาณเนี้ยวิ่งสัก3 4 5 แสนอ่ะ
อ่ะฮะ
ที่กุ้งว่าซ่อมหรือว่ายก คุ้มกว่า
ต้องดูว่าหนึ่งคือลูกค้าใช้รถมาตั้งแต่มือเดียวมือสอง
มือสาม
รู้ประวัติแค่ไหนว่างั้น
มือสาม หรือว่าลูกค้าเพิ่งได้รถมา
ครับ
ผมตอบกว้างๆก่อนแล้วกันว่า ดูจากสภาพโดยรวมของรถก่อนแล้วกันครับบางเคสคือลูกค้าถึงใช้300,000 400,000แต่เขารักษารถ คือเขาดูแลแสนโลแสนโลแสนโลมาตลอดผมก็พออายุเยอะแล้วคือมันจะมีเขาเรียกรั่วซึมซึมเครื่อง
ดูแลดีมาตลอดแหละ
ชั้นหนึ่งอ่างประเก็นชั้นหนึ่งชั้นสองฝาหน้าแล้วก็ในส่วนของเกียร์ มันก็จะมีซึมตามอายุของเขาไอ้เคสแบบนี้ผมแนะนำเอาเครื่องเดิมนะครับแล้วก็เอาลงมาครับ
ยกออกประกอบใหม่
ถูกต้องครับก็คือ restore ทุกอย่างเลยครับ ถ้าจะให้ดีผมแนะนำเปลี่ยนประเก็นฝาสูบด้วย
อืม
เพราะด้วยที่เจนหนึ่งเป็นอะไรที่ระบบระบายความร้อนเขา
เอ้ยเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งเล่าหมดเราอมไว้ก่อนอมไว้แป๊บนึงก่อนอ่ะฮะ
<laughs> อ่ะ
เอางี้มุมพี่กุ้งคือถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของมือเดียวมาตลอดหรือเราใช้มาอย่างน้อยเนี่ย 3-4 ปีอ่ะเราซ่อมดูแลมาตลอดมาหาป๋าตลอดเลย
อ่ะ อ่ะ
ก็ไม่ต้องตกใจไปก็ยกเครื่องประกอบใหม่ซ่อมแซมได้
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดซื้อมือสองมา
อ่าฮะ
เอาเป็นว่าครอบครองไม่เกินปีอ่ะ
อ่า
มาสัก300,000 กว่าอ่ะ400,000อ่ะ
อือฮึ
ซื้อมาเนี่ยขับยังไม่ถึงปี
อืม
ครับ
แล้วมันเริ่มแบบงอกแงกงอกแงละ
เจอนู่นเจอนี่เจอนั่น
ต้องนั่นนี่เนี่ยมาทำไมมาหาป๋าทุกเดือนเลยวะอะไรเงี้
อ่า ครับ
เออ
ย
ไอเคสอย่างเงี้ยมันจะมีประมาณว่าก็มีเคสลูกค้าเลยครับคือซื้อมาปุ๊บมีปัญหาเรื่องความร้อน
อืม
ครับ
ความร้อนคือขี่ไปรถติดความร้อนขึ้น
ครับ
กินน้ำมันเครื่องมีไอออกควันไหลอะไรพวกเนี้ยและเกียร์มีปัญหาตอนเช้าๆ
อืม
พอร้อนๆเกียร์ไม่ค่อยออกตัวไม่ค่อยเปลี่ยนหายไปทีละเกียร์อันเนี้ยเคสเนี้ยผมแนะนำ
หายไปทีละเกียร์
ผมแนะนำเลยครับยกเลยครับ
เปลี่ยน
จบไปอย่าไปนั่งซ่อมมันใช่ไหม
อ่า
ใช่
ถูกต้องครับทั้งเครื่องทั้งเกียร์ยกเชียงกงเลยครับ
อืม
คำถามสำคัญเลย เอาถ้าเกิดเดิมมาเป็นไฮบริด
อืม
ยกออกวางใหม่เป็น 3,000 5 speed ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณกันเพื่อความปลอดภัยของคนตอบและคนฟังนะครับ
อืม
เราในกรณีที่ว่าอย่างอื่นไม่มีอะไรพังเราเอาแค่เครื่องเก่าออกเอาเครื่องใหม่วางเข้าไปแล้ว run ให้สมบูรณ์พร้อมกับ service เครื่องใหม่ที่ลงไป
ครับ
เช็ครั่วซึมทุกอย่างให้มันสมบูรณ์นะช่วงล่างไม่นับ
ช่วงล่างไม่นับ
ระบบน้ำเรานับแล้วนะรวมมาแล้วพูดแบบขับได้เลยอ่ะช่วงล่างไม่สนต้องกำงบมาหาป๋าเท่าไหร่
เอาโจทย์5 speed ใช่ป่ะ
อืม 50
5 speed
5 speed จะสูงหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้เอาเฉพาะเครื่องเกียร์ก่อนก็มีเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
20,000 กว่า
ไม่
ไม่ใช่ประมาณ100,000
ด้วยที่ถ้าเป็น5 speed ราคาจะสูง
ครับ
อืม
5 speed 3.0 5 speed จะเป็นเครื่องตัว ID พลาสติก
ไอดีพลาสติก
ครับ
ฮะเฉพาะเครื่องเนี่ยเฉพาะเครื่องกับเกียร์ซื้อเชียงกงมาก็จะมีสักประมาณ น่าจะ
70,000
7-8 หมื่นแล้ว
7-8 หมื่นยังไม่รวมค่าวางยังฝายังไม่ได้เช็คพี่กุ้งยังไม่ได้
ที่ผม ใช่
service ว่ามันมีรั่วไหมอะไรไหมตาน้องตาน้ำ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้คือราคาของเครื่องก็เลยครับราคาของเครื่องแล้วที่เขาไปเอามาที่ผมไปเอามาเนี่ย
150,000จบไหม พร้อมวาง
150,000จบปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะได้นะ
อืม
น่าจะได้เกินนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวทาง
พร้อมวาง หม้อน้ำเดิมใช้ได้ปะหรือต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
ผม
ก็มาทั้งชุดเลย
อ๋อทั้งชุดเลยใช่ไหมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แนะนำใช่ครับ เพราะว่าชุดไฮบริดใช้อะไรไม่ได้เลยครับ
อ๋อลืม
ข้างหน้าข้างหน้า
ไปว่าเรากำลังคุยถึงไอไฮบริดออกอ่ะ
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นกรณีไฮบริดออก150,000นี้รวมหม้อน้ำไล่มาหมดแล้ว
ครับ
แอร์ต้องเปลี่ยนทั้งระบบ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ประมาณ150,000 เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะเริ่มต้นนะเริ่มต้น
เริ่มต้น ย้ำนะครับเริ่มต้นเริ่มต้น
ซึ่งจะบอกว่าการวางเครื่องมือสองนั้นมันอยู่ที่จังหวะล็อตนี้มาโชคดีหัวตัดมันมามันสดกว่าครบ
ครบ
พูดง่ายต้องตัดทั้งหัวเลย
ตัดทั้งหัวมาเลย
ใช่มันทั้งหัวเลย
ตัดทั้งหัวเลย
ซึ่งหายห่วงฮะข้างหลังเป็นไปหมดเลย
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดจังหวะช่วงไหนเครื่องมันขาดหรือของมันน้อยหรือมันมาแล้วมันโดนดอยชิ้นบางชิ้นไป
อือฮึ
มันก็อาจจะต้องเกิน150,000บ้างแต่ฝีมือปากกับพี่กุ้งนี่หายห่วง
ใช่ ใช่
เพราะคงไม่ได้ออกทะเลไปไกล
ถูกต้องครับถูกต้อง
ประมาณ 150,000 จะ6 ตีกลม
อ่าฮะถูกต้อง
อืม
ๆอันนี้ถ้าเกิดในส่วนของรถที่ครอบครองไม่เกินปีซื้อมือสองมานะเอา400,000 โล เครื่องเป็นเบนซินอยู่แล้วเป็นน้ำมันอยู่แล้วไม่ใช่ไฮบริด
อ่า ครับ
เหมือนที่เมื่อกี้พี่กุ้งบอกเลยขับไปเดี๋ยวเกียร์เริ่มหายแล้วเกียร์4หายเกียร์3มาเกียร์1ไม่ออกความร้อนขึ้นนู่นนนี้เริ่มงี่เง่าแล้วกำมาหาป่าเท่าไหร่
ครับ ตัวนี้เป็นสี่เกียร์นะพอของเดิมมาสี่เกียร์ตัวนี้มาสี่เกียร์100,000พอ
เอา 4เกียร์เอา 4 เกียร์ 100,000จบ คือยกออกมาหรือประกอบใหม่ได้เช็คนะครับซึ่ง
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง ใช่
คันนี้เดี๋ยวรอชมคลิปคันนี้ไม่รู้ใครออกก่อนแต่คันนี้นะเดิมต้องบอกว่า story ก็คือเป็นเครื่องไฮบริดเดี๋ยวยกออกแล้ววางเป็นเครื่อง 3,000 นะฮะ ทำอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ประมาณ100,000จบแบบ
เริ่มต้น
เริ่มต้นสตาร์ท 100,000คือเสร็จแล้วขับกลับสบายใจ
อ่า ใช่
ปลอดภัยไม่กินข้าวลิง
ใช่
ขึ้นเหนือล่องใต้สไตล์ป่าได้หมด
ใช่ หรือออกมาใหม่หมดเลยครับไอ้เครื่องที่เอามา
ทำอะไรบ้างหรือประกอบเช็ค
ดูพวก รั่วซึม
ประกงประเก็น
หน้าเครื่องซีลฝาวาล์วซีลอะไรพวกที่เป็นซีลยางอะไรที่เป็นกาว
แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่อง V น้ำนี่ยับเลย
ถูกต้องครับยับเลยครับ
ระบบน้ำยับเลย
ของเดิมนี่ยับเลยครับ เราจากการโละดีกว่าครับโละดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของ เจ้าของอาจจะ ชอบเดิมๆไม่อยากให้ประวัติในส่วนของเล่ม
ไม่อยากลงเลขเครื่องใหม่
อ่า
ไม่อยากตอกเลขเครื่องเดิมอุ๊ย
ใช่
กรณียกเครื่องใหม่มาคือตรวจให้ทั้งหมดไล่ระบบน้ำไล่รั่วซึมไล่ทุกอย่างที่
ใช่ใช่ recheck ใหม่
recheck ใหม่ทั้งหมด
อะไรที่เป็นท่อยาง
แล้วก็รั่วซึมป๋าจัดการหมด
ใช่
ต้อง
นะครับเพราะจุดอ่อนต่างๆของตัวนี้เนี่ยทางอุปชิตรู้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับใช่
สบายๆเพราะคันนี้ก็ยกมาประกอบใหม่เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
1MZ เป็นอะไรที่เขาถูก
คุ้นมืออยู่
ใช่
คุ้นมืออยู่คุ้นมืออยู่
ต้องครับ หลับตาทำได้ไหมทำได้
ทำได้แต่ว่าอาจจะไขน็อตผิด
คำได้ <laughs> คำได้หลับตาคำได้
เพราะไฟดับดับมืดๆก็ทำมาแล้วเฮ้ย
เออ
กรณีที่คนที่แบบเอ้ยฉันไม่อยากลงเล่มเปลี่ยนเรื่องเครื่องใหม่เดี๋ยวเล่มไม่สวย
ครับ
อาการประมาณเนี้ยแต่แบบดื้อ <laughs> ไม่วางอะพี่งบเท่าไหร่เอางบก่อน
ดื้อ เอางบนะอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีพูดง่ายหลักๆก็คือทำรั่วซึม อะไรที่มันรั่วมันซึมทำหมดเลยแล้วก็ผมจะพ่วงไปในส่วนของพวกชุดแสนโลด้วย
รู้สึก ครับ
พวกปั๊มน้ำวาล์วน้ำพวกตัวดันสายพาน timing
อืม
อะไรที่มันถึงระยะเนี่ยทำไปทีเดียวเลยครับ
แหวนหลวมไหมดูโยกดูหัวสูบ
ใช่แล้วก็ประเก็นฝาสูบเหมือนที่ได้แจ้งไป
เปิดท่อนบน
พวกดูฝาแล้วก็ขยับลูกสูบ
แล้วก็ขยับ ลูกสูบ
ก็คือพอเช็ครั่วซึมเสร็จทางอู่ป๋าก็คือจะเปิดฝาสูบ
ใช่
และเช็คดูแหวนเช็คดูลูกสูบคลอนไหม
ครับเปิด
โดยยังไม่ต้องรื้อท่อนล่าง
ยัง
อย่างครับเปิดฝาสูบแล้วก็ส่งฝาสูบไปเช็คว่ามีการโก่งไหม
อืม
ไปเช็คระดับก่อน
เช็คไหนไหนเราลื้อขนาดนั้นแล้ว
อืม
ทำทีเดียวดีกว่า
ครับ
ไปเช็คถ้าจบก็แค่เราก็เปลี่ยนแค่ประเก็นฝาสูบ
ครับ
ถ้าลูกสูบยังแน่นแหวนเนี่ยลูกสูบไม่คอนก็จะไม่ลงลึกถึงแหวนสูบแล้วก็ชาร์ปเชิฟเราไม่ลง
มันจะไม่ต้องไปเปลืองค่าลงค่าแรงค่ารื้อและอุปกรณ์
ใช่เพราะว่า
สมโภชต่างๆ
พวกนี้มันจะมีอาการก่อนที่เราจะรื้อเราสังเกตได้ก่อน ถ้ามันคอนมาอะไรลูกสูบมันจะดังกอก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 ไอ้นั่นจะ
มันจะก๊อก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 ละ วางคันมาน้ำมันเครื่องขาดบ่อยแล้ว
อ่า
ควันไหล
น้ำหาย
ใช่ใช่ใช่
ควันไหลควันไหล
ควันไหลมา
แต่ถ้าเคสแบบว่าลูกค้าอยากทำเฉยๆ
อืม
เราก็เช็คให้ไม่มีอะไรก็ประกอบไล่ประกอบกลับขึ้นไปเหมือนเดิมเปลี่ยนยางใหม่
เอา เป็นว่าอาการงองแงแบบนี้เนี่ยเริ่มต้นควรจะทำใจไว้เท่าไหร่คร่าวๆเผื่อเพื่อนๆกรณีที่แบบจะไปหามือสองมาให้ตอนนี้รถถูกมากเลยมันไม่กี่แสนเอง
ครับ
แล้วรับส่งลูกได้แล้วไม่ซีเรียสมากเนี่ยควรจะกำค่าซ่อมเท่าไหร่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดมันแบบสภาพแบบนี้เนี่ยป๋าขี้หมูขี้หมาเนี่ยโดนแน่ๆแหละเท่าไหร่แล้วเราจะลากไปถึงว่าสุดๆถึงขนาดเกียร์หายเกียร์ไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะไปจบที่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะสักเริ่มต้นสักประมาณ50,000ไม่เกิน60,000ครับ
ประมาณนั้นอยู่ได้นี่คืออย่างที่ป๋าบอกคือเช็คคอนให้หมดแล้วเรียกว่าสบายใจ
อ่า ใช่ครับใช่
อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้หนักมาก
ไม่ได้หนักมากไม่ได้หนักมากน่าจะเริ่มต้นประมาณสักสตาร์ท30,000
อ๋อคือ60,000นี่คือหนักหนักแล้วแต่ยังไม่ลงช่วงล่างยังไม่ลงเกียร์
ใช่ครับ ตี ครับยังไม่ลงครับยังไม่ลงอันนี้เมื่อกี้ตีแบบสาหัสเลย
อ๋อนี่ปางตายแล้วนะครับ 5-6 หมื่นนี่คือปางตายแล้วนะฮะโอเคแต่ถ้าจะลงไปเกียร์ด้วยที่บอกเกียร์หายเกียร์ไม่เปลี่ยนอะป๋า
สาหัสอ่า อ่าฮะ เฉพาะถ้า detail เกียร์อย่างเดียวน่าจะประมาณ30,000 30,000กลางๆไหมป๋า
30,000 30,000 30,000
ประมาณ30,000แล้วแต่ณช่วงเวลา
อืม
เอาณช่วงเวลาที่เราคุยกันตอนนี้
รู้ว่า เพราะว่าเกียร์เราคุยกันว่าบางทีมันมีของราคามันมีการเปลี่ยนแปลง
ใช
ใช่ใช่
่ ใช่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 
ก็ตีมาประมาณ 90,000 สาหัสสากรรวมเกียร์ด้วยไม่มีช่วงล่าง
อืมครับไม่มีช่องล่าง
ประมาณ 90,000 ไม่เกินเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทไหมช่วงล่างพวกนี้หมื่นกว่าบาทไม่รวมโช้ค
อ่าฮะ ครับ ครับครับ อ่าฮะ
เป็นลูกหมูลูกหมาก
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่กำละแสนนึง
ได้อยู่ป๋าแก รถแรกแจกแถมให้อยู่แล้วครับอ่าฮะ
อย่าให้เผยอย่างนี้ดิเดี๋ยว
<laughs> มันเป็นเหมือน เรียกธรรมเนียมอ่ะธรรมเนียมธรรมเนียมธรรมเนียม
เอาไปทำเนีย มรถแรกแจกแถมนะครับก็
อ่าฮะ
กลมๆก็ ผมให้ถ้าถามผมนะผมเป็นคนชอบเผื่อเพราะว่าเผื่อแล้วเงินเหลือเนี่ยมาไปเที่ยวกินขนมได้ไอ้ขาดเนี่ยเครียด
ใช่ใช่
ผมว่าสัก120,000อ่ะคือจบทั้งลำรวมช่วงล่างแล้วก็ผมว่า120,000น่าจะอยู่ประมาณนี้บวกลบนะครับกับรถที่วิ่ง
อืม
4-5 แสนกิโล
อืม
นะครับกับ Alphard Gen 1ที่มีราคาเนี่ยไม่กี่แสนบาทยังไม่นับความสวยงามออกมาแล้วเนี่ยผมว่าเป็นรถที่น่าใช้
ใช่ครับมัน
เนาะไม่ได้หนักมาก
ทรงมันผมว่ามันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นดูหน้าตาและกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มากเหมือนตัว2030 อันนี้แล้วแต่ความชอบของ
ส่งได้ส่งได้ส่งได้
แล้วราคาที่ญี่ปุ่นตอนนี้น่าจะจับต้องได้
อ่าฮะ
ครับ
ใช
สำหรับ่ Alphard 10ทางเชียงกง
แล้วพวกหัวตัดที่นู่นเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะครับ
ใช่ไหมป่าก็ไปส่อง
เยอะมาก
สิบ
มาเรียบร้อยหมดแล้ว
เนี่ย
สิบเยอะประมาณที่ผมไปนะเครื่อง1M4 เกียร์กับเครื่อง2.4เยอะที่ผมไปจังแล้วประมาณ20กว่าลำอะครับเยอะเยอะครับ
ออกคลิปนี้ลงเสร็จป่าเอาเหมาหมด20 กว่าลำนะเอามาหมดพร้อมเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็โดยรวมผมว่า เร้าใจนะ ไม่ว่าจะยกเครื่องใหม่เอาไฮบริดออก
อืม
แล้ววางเป็นเครื่อง 3,500 เกียร์
อืม
หรือว่าจะเครื่องเดิมคุณมาเป็น 4 เกียร์ไม่ใช่ไฮบริด
ใช่
ซ่อมบำรุงก็รับได้
ใช่ ใช่
ถึงจุดนี้แล้วนะครับ สามารถปิดคลิปนะครับ ไปกดไลค์ Facebook Fanpage นะครับ อู่ซ่อมเทเลอร์เล็กซัสป่าชิดได้ แล้วก็ช่องผมด้วย ไปซื้อ Alphard มา แล้วก็ขับมาให้ป๋าดูแล จะวางเครื่องใหม่ก็ได้ หรือจะ ซ่อมบำรุงเครื่องเก่าก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้หน้าเล่มคุณเปลี่ยนเลขเครื่องนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเหงาอยากดูต่อนะครับเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมันมีจุดอ่อน
อืม
อย่างไรบ้างนะครับ เราเริ่มจากตัวไหนก่อนดีครับ เอาจุดอ่อนของตัว4เกียร์ก่อนไหม
จุดอ่อนสี่เกียร์ผมให้ระบบระบายความร้อนเลยครับเพราะว่า
ที่ระบบน้ำที่เราคุยค้างกันไว้ มันเกิดจากอะไรครับ การออกแบบมันหรือท่อพลาสติกมันหรือว่ามันออกมาแล้วมันเจออากาศบ้านเราแล้วมันไม่ไหว
อ่า มันเป็นรถเมืองหนาวบ้านเขาครับ มาอยู่บ้านเรามันก็เลย ที่เห็นคืออุณหภูมิของเขาอะ
ไม่ชิน อุณหภูมิ
thermo กับพัดลมอะมันจะทำงานที่อันนี้พูดในเคสว่ายังไม่เปิดแอร์ จะ weight อยู่ที่พัดลมทำงานที่ 98ถึง99 องศาเกณฑ์ความร้อนเนี่ยจะกระดิกจากเข็มหน้าปัดที่เราดูนี่มันต้องสูงไปประมาณ 110ถึง115 ถึงมันจะกระดิกแล้วถามว่าเครื่องมันก็ทนได้แหละครับแต่ว่าพอมันอยู่นาน
มันอยู่สัก10 กว่าปี20
ใช
เออ
ปี
่
ก็
มันก็
ทนไม่ได้ก็เริ่มสึกหรอเริ่มอะไรไป
ใช่ก็จะเตื
สึกหรอเร็วกว่าปกติ
อนก่อนว่าแอร์ไม่ค่อยเย็น
อืม
น้ำชั้นรถในหม้อพัก
น้ำห
น้ำหา
หรือว่า
าย
ยเออ
หรือว่าเปิดมามีหอยเชอรี่อยู่แถวเครื่องแถว
อืม
เดี๋ยวมีรูปประกอบนะมีรูปประกอบ
ตาน้ำ แถวคอหม้อน้ำด้วยที่มันเป็นเครื่องวีเรามองไม่เห็นหรอก
อืม
ใช่
ถ้าไม่ให้มาให้อู่ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ตรวจเช็คนั่นแหละก็มาเป็นโดมิโนเลยครับ
อืม
ฮะท่อน้ำกลางวาล์วน้ำหม้อน้ำตาน้ำอะไรก็แล้วแต่มันหาทางออกหมดครับด้วยที่มันร้อน
มันดัน อืมมันร้อน
มันหาทางดันออกให้หมด
บ้านเราอ่ะ
อ่า
ตรงไหนมีรูฉันก็ไปปิ้นไปปิ้น
บ้านเรามันร้อน และ
ใช่ใช่
มาปิ้นมาปิ้นไป
นึกออกไหมครับเอาผ่านในเป็นรถที่แบบรถครอบครัวอาศัยไปกันหลายคนแล้วเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยอากาศความร้อนสะสม
แก้ไขยังไงครับ
ฮะ โละระบบน้ำกับลบระบบระบายความร้อนใหม่เลยครับ มอเตอร์พัดลมหม้อน้ำแผงแอร์ปั๊มน้ำอะไรพวกเนี้ยจัดการให้ใหม่ครับ
วาล์วน้ำปั๊มน้ำ
ไล่ thermo ตัวนี้เราเปลี่ยนได้ไหมให้มันเปิดเร็วให้เขาลงมาเร็วเร็วขึ้นได้ไหมครับ
ด้วยที่เบื้องต้นผมก็ยังใช้ของเดิมอยู่ผมแก้ไขในจุดพวกนี้ไปใหม่ดีขึ้นครับไม่ต้องถึงขนาดที่ต้องไปหาอะไรที่มันลดลง
ครับ
ยังเป็น standard ของเขาดีอยู่แค่ทำให้อุปกรณ์มันอะ
มันใหม่
มันกลับมาสดเหมือนเดิม
ทำ
อ่า
ถูกต้องครับ
กลับมาแข็งแรงเท่าเดิม
ระบายความร้อนได้เต็ม 100% ของเขา
เพราะบางทีใช้ไปพัดลมอาจจะ speed อาจจะตกหรือเปล่าไม่รู้
ถูกต้องครับเพราะว่าอันนี้พี่อาร์ตพูดดีมากเลยเพราะว่าตัวนี้มันจะมีกล่องควบคุมมันจะควบคุมตามรอบ รอบเครื่องกล่องมันจะสั่งให้
ตามสเต็ป ให้แรง
พัดลมมันแรงขึ้น
ใช่
มันไม่ใช่ฟรีปั๊มแล้วก็มันไม่ใช่พัดลมแบบเปิดปุ๊บติดปั๊บไม่ใช่เดินเบามันจะเป็น step หนึ่งแต่ถ้าเราเหยียบรอบขึ้นมันก็จะเป็นอีก
อืม
step หนึ่งบางทีตัว IC มันเสียเราไม่รู้ไงติดก็ติดแต่ฉันเหยียบมันก็ติดเฉยๆ แนะนำเปลี่ยนด้วยก็ดีครับทางฝาก็จัดการเปลี่ยนไปด้วยเลยครับพวกนี้
ก็เรียกว่าโละชุดใหม่ออกมาแล้วก็กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมความร้อนสะสมน้อยลงกว่าเดิมเพราะบางครั้งจริงๆอย่างเมื่อกี้ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจผิดผมออกแบบมาให้เหมาะกับเมืองร้อน
ใช่ ใช่
มันก็ส่วนหนึ่งแต่บางทีเราใช้ไปเนี่ยกำลังมันตกพลังไอ้วิธีการไอ้
ใช่ใช่
ระบบการระบายความร้อนมันอาจจะประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้เท่าตอนออกจากป้ายแดงมาใหม่ๆ
ใช่
ถูกต้องครับถูกต้อง
มันก็เลยสะสม
หม้อน้ำตันเป็นขี้ตะกันก็มีส่วน
มันอาจจะโฟลว์ไม่ดีเท่าเดิม
อืม
ถูกต้อง
ก็กลับมาป๋าก็ reset ใหม่ทั้งหมดมันก็กลับมาแข็งแรงได้เท่าเดิมยืดอายุไปได้อีก
ใช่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 
ใช่
ใช่ครับ
อื่นๆมีอะไรน่ากลัวไหมครับ
ที่เราคุยกันน่ากลัวสุดแล้วครับ ว่า
ใครดูของคันอื่นน่ากลัวกว่านี้เยอะ <laughs> ก็ประมาณนี้งั้นก็นะ คงจะอิ่มเอมนะครับกับเกร็ดความรู้กับ Alphard ตัวแรกนะฮะ ตัว2ใครอยากดู คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับแล้วผมจะได้วิ่งมาหาป๋ากับพี่กุ้งใหม่
อืม
ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณป๋ากับพี่กุ้งครับที่ให้ความรู้กับเรามาป๋าฝากอะไรให้กับเพื่อนๆ FC ด้วยครับ
Alphard 10หรือทุกคันเลยครับทุก gen ที่รถนำเข้าอะครับก็หมั่นดูแลเรื่องระบบระบายความร้อนพอหมดหน้าหนาวไปก็จะเจอหน้าร้อนแล้วเนี่ยที่เข้ามากันบ่อยๆก็มอเตอร์พัดลมเสียหม้อน้ำรั่วระบบระบายความร้อนเนี่ยแหละครับจะทำให้เสียข้างทางแล้วก็จะเรียกรถสไลด์กันส่วนมากที่เจอที่ผ่านๆมาทุกฤดูหน้าร้อนครับ
โอเค พี่กุ้งครับ
ก็ขอขอบคุณครับชาว FC ตั้งแต่ยุคแรกๆตั้งแต่
อยู่ใน
200ยังไม่ได้รู้จักพี่อาร์ตตอนนั้นจนเดี๋ยวนี้เป็นคณะขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ต
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณพี่อาร์ตจริงๆเลยที่ทำให้ชาว FC ในส่วนของพี่อาร์ตและ FC
โอ้
77 จังหวัด
อืม
ได้
รู้จัก
รู้จักป่าชิดรู้จักผมรู้จักปู่คือเหมือนแต่ก่อนเราเป็นเด็กอะแล้วเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
กุ้ง อืม
แล้วเรามีเพื่อนเยอะขึ้นเรามีเพื่อนเยอะขึ้นเรามีเพื่อนเรามีมิตรเยอะขึ้น
เราจะ ฮะก็ขอบคุณนะครับชาว FC ทุกที่ทุกจังหวัดทุกท่านขอบคุณจริงๆครับ
แล้วผมก็ในฐานะที่ทำช่องแล้วก็มี FC ติดตามมาตามรอยทำกันมาเนี่ยก็ขอบคุณป๋าขอบคุณพี่กุ้งที่ดูแล
ขอบคุณครับ
FC ทุกท่าน
ขอบคุณครับ
อืม
เป็นอย่างดีนะครับเป็นอู่ที่ ไม่มี complain มาเลยนะครับจากทาง inbox ไม่มีบ่นไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันครับก็วันนี้สบายๆแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมครับไปกดไลค์ไปติดตามช่องทางต่างๆนะครับของช่องทางของอู่ซ่อมไฮเออร์เล็กซัสป่าชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage TikTok อะไรนะ YouTube ก็มีนะครับ
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณ
คร
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ับสวัสดี
ครับ
ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
บาย